วันนี้มีคนเอาเห็ดโคนมาฝากผมครับ นี่ก็เลยจะทำ ต้มจืดเห็ดโคนครับ ใส่วุ้นเส้นใส่หมูสับอย่างเงี้ยครับ ง่ายๆ เห็ดโคนนี่ ปีหนึ่งนี่จะได้กินสักทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า มัน ออกปีละครั้ง อันนี้เห็ดโคนต้มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำต้มจืดเห็ดโคนกันครับ ไปครับ ผมใส่รากผักชี กระเทียมพริกไทยครับ แล้วก็หมูบะช่อ อันนี้รู้สึกว่าที่ผมซื้อมานี่จะเป็นแบบ ปรุงรสแล้วนะครับ ก็ง่ายดีนะครับ อันนี้ก็รสชาติก็ดีนะ ผมปรุงรสด้วยเกลือสักประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ซีอิ๊วขาวครับ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ สัก หนึ่งช้อนชาครับ ผมจะไม่ปรุงมากครับ เพราะว่าคราวที่แล้วผม เคยทำแล้วไอ้หมูปรุงรสอันนี้มันมีรสชาติด้วยครับ ออกหวานๆหน่อย รสชาติดีครับ ตอนนี้หมูเริ่มสุกแล้วนะครับ ผมจะใส่เห็ดโคน ลงไปแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ใส่ลงไปเลยครับ เคยได้ยินเขาเล่านะครับ ว่าเห็ดโคนเนี่ยมันขึ้นขึ้นเองนะครับ สมมติว่าถ้าใครไปเก็บอย่างเงี้ย ไปเจออย่างเงี้ย ก็จะจองไว้ด้วยการโดยการ ตัดใบตองอย่างเงี้ย วางเอาไว้ครับ ว่าเห็ดโคนกลุ่มเนี้ยกอเนี้ยมีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้นะครับรสชาติก็อร่อย ได้ที่แล้วครับ เห็ดโคนก็ตอนนี้น้ำซุปก็ซึมซาบเข้าไปในตัวเห็ดแล้วนะครับ นี่ฮะเห็ดโคนครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะใส่วุ้นเส้น สักหน่อยหนึ่งครับ ไม่ใส่เยอะครับ เดี๋ยวมันจะไปทำให้เสียรสชาติของเห็ดครับ แล้วก็ ต้นหอมผักชี เรียบร้อยครับสำหรับ ต้มจืด เห็ดโคนนะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะหากินง่ายแล้วมั้งครับ สมัยก่อนน่าจะหากินยากอยู่ที่เห็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาเล่าเล่าให้ฟังนะครับว่า มันมันขึ้นเองมันปลูกเองไม่ได้มันปลูกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันต้องขึ้นเองตามธรรมชาติเลยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ต้มจืดเห็ดโคนครับ สวัสดีครับ